อ่ะตอนนี้เราต้องบอกเลยว่ารองเท้าของเราเนี่ยจริงๆเล็กคู่หนึ่งนะคะด้านหลังนะคะน้องเล็กสุดของเรานั่นเองนะคะเขาจะเป็นสี Black Dark Powder Blue นั่นเองนะคะคุณผู้ชมจะอยู่ด้านหลังนี่เนาะเดี๋ยวเราหยิบให้เลยละกันนะคะนี่
นี่นะคะเดินมาแล้ว
มือยาวเป็นแม่นาคเลยนะคะตอนนี้อ่ะตัวนี้นะคะคือเขาตัวนี้นะคะคือเขาตัวนี้นะคะคือเขาจะมี
ว้ายตาย
อ้าว
สะดุด
สะดุดนะคะสะดุดแล้วหนึ่งนะคะ
เกือบแล้วเกือบกวาดหมดเชลฟ์นี่แล้วนะทุกคนค่ะ เกือบหลับแต่กลับมาได้
นะคะ
เสียงมาก่อนเป็นคนชอบส่งเสียงนิดนึง
เสียง นะคะเมื่อกี้แอบเห็นไงเพราะว่าถ้าเราดูผ่านทางช่องทางจะมีความดีเลย์นิดนึงนะคะและแอบเห็นนะคะเมื่อกี้
อ๋อ คือมันไปเกี่ยวกับส่วนไหนของพรมไม่รู้ละคือไม่ใช่อะไรนะพรมที่นี่เนี่ยไม่ใช่ใช้1ผืนนะคะใช้ประมาณ5ผืนแล้วต่อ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 แล้วรอยต่อเยอะมากนะคะ
โอ้ใช่ หลายผืนมากนะคะตอนนี้จะมีแบบโอ้จริงนะคะตอนนี้มี4ผืนได้
แล้วคือเดินทีบางทีหน้ารองเท้าเสียบแมปเข้าไปบ้างแหละส้นรองเท้าเกี่ยวบ้างแหละอะไรเงี้ย
นะคะคือต้องระวังจริงนะคะมานี่นะคะคุณผู้ชมอ่ะ
เอออ่ะโอเค
คู่นี้อย่างที่